สวัสดีค่ะ พบกับ Dragonflydays ค่ะ แมงปอนะคะ วันนี้มาให้คุณดูพื้นที่ดีๆสำหรับเนื้อหาดีๆ เพื่อการพัฒนาตนเองค่ะ สิ่งที่ปอจะนำมาแชร์ในวันนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่เรียกได้ว่าปอเอามาให้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นค่ะ ปฐมพยาบาลสำหรับใครที่มีปัญหาหนักใจนะคะ ปัญหาหนักใจที่ไม่รู้จะหันไปหาใครดี แล้วก็เราอาจจะได้ยินข้อมูลหลายๆแหล่งนะ บอกว่าอย่าทำตัวเป็นคน toxic สิเราก็ไม่กล้าแล้ว เดี๋ยวเราไปพูดให้ใครฟังไปทำอะไรเนี่ย ดู toxic หรือเปล่า แล้วพอคุณเก็บกดเข้าไว้ในใจนะคะ นานๆเข้า คุณจะถูกพิษนั่นแหละค่ะ กัดกินใจตัวเอง แล้วทีเนี้ยเราจะทำยังไงกันดีคะกับเรื่องราวที่รู้สึกว่าทำร้ายจิตใจเรานักหนา หรือว่าเรื่องที่ไม่สบายใจเนี่ย อย่างแรกค่ะ ที่ปออยากให้ลองทำก็คือ คัดกรองความคิดดูก่อนนะคะ การคัดกรองความคิดเนี่ยเราสามารถระบายออกไปได้ค่ะ แต่ระบายคนเดียวก่อนนะคะ คนเดียวก่อน อาจจะเป็นการพูดคนเดียวบ่นคนเดียว ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาว่าคุณแบบเป็นอะไรสติไม่ดีเหรอนะคะ ไม่ต้องกลัวหาที่ที่เราอยู่คนเดียว และสามารถพูดคนเดียวได้ค่ะ หรือถ้าให้ดีสมมุติไปที่แบบภูเขาเนาะไปตะโกนก็ได้ถ้าทำได้ทำอันนั้นเลย แต่ถ้าทำไม่ได้เราอาจจะหาที่ที่อยู่คนเดียวในห้องพูดคนเดียวก็ได้นะคะ เอาให้หมดก่อน อันนี้คืออย่างแรกที่ต้องทำหรือไม่อย่างนั้นก็ให้เขียนนะคะ การเขียนนะคะเป็นวิธีที่ปอค่อนข้างสนับสนุน เพราะว่ามันออกมาเป็นตัวอักษรเลย แต่อันนี้ต้องแล้วแต่ความถนัด บางคนถนัดเขียน บางคนถนัดพูด หรือจะทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ เขียนลงในสมุด เราจะเห็นเป็นหลักฐานเลยว่าความคิดของเราน่ะมันมีอะไรบ้าง มันเหมือนเราเอาความคิดเนี่ยค่ะโยนออกมาข้างนอก แล้วเรามองดู คุณจะเขียนยังไงก็ได้ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องคิดประดิษฐ์อะไรเลยค่ะ เราไม่ได้กำลังจะประกวดเรียงความนะคะ เราเอาอารมณ์ของเราออกมาดู แล้วก็ถ้าให้ดีแนะนำนะคะ ถ้าอย่างเป็นในสไตล์ปอเนี่ยปอจะใช้สมุดพวกริมลวดเป็นห่วง สมุดที่เป็นห่วง เขียนค่ะอยากเขียนอะไรเขียนไปเลย เขียนตามใจเลยไม่ต้องกลัว เสร็จแล้วพอผ่านไปสัก 2-3 วันเนี่ยบางทีอารมณ์เราเย็นแล้วเนาะกลับมาอ่านดูอุ้ยขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยเราจะเห็นตัวเองนะคะ ตอนที่เรา โกรธโมโหหนักใจเศร้าใจเป็นทุกข์ เหมือนโดนอะไรสิงเอาจริงๆนั่นแหละตอนโดนสิงเนี่ยเขียนเลยเขียนเลย พอกลับมาอ่านอีกทีเหมือนผีออกแล้วอะผีออกแล้วกลับมาดูโอ้ยขนาดนี้เลยเหรอวันนั้นฉันโดนตัวไหนเข้าไปนะคะ แล้วถ้าเกิดรู้สึกอ่านแล้วรู้สึกไม่โอเคฉีกทิ้งได้ไม่อยากจะเก็บหรอกอารมณ์แบบนี้เนาะฉีกทิ้งฉีกฉีกฉีกไปนะคะพอมีอารมณ์ไม่ดีเอามาใส่ใหม่ อันนี้คืออันดับแรกเลย บางคนเนี่ยผ่านอันนี้ไปได้แล้วนะคะก็สบายใจแล้วโอเคไม่ต้องมีอะไรต่อละจบ นะจบในใจไปทำอย่างอื่นได้ แต่บางคนยังไม่จบยังไม่ได้อยากจะหาคนระบายอ่ะ จะดีไหมนะ แอบคิดกันใช่ไหมคะเดี๋ยวเกิดแบบเอาเรื่องเดือดร้อนไปให้เพื่อน จะดีไหมจะเป็นคน toxic ไหม เดี๋ยวปอจะบอกค่ะว่าระดับไหนถึงเรียกว่า toxic นะคะ คือถ้า เรามีความหนักอกหนักใจอยู่ไม่สบายใจจริงๆเป็นทุกข์จริงๆ หาที่ระบายเถอะค่ะอย่างไรก็ต้องระบาย คือปอเคยเปรียบเทียบความคิดลบความคิดไม่ดีเนี่ยเคยเปรียบเทียบไว้หลายอย่างอย่างเช่นความคิดไม่ดีเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณเตือนภัยสัญญาณการขโมยเป็นการเตือนภัยว่า เฮ้ยทำอย่างนี้จะดีเหรอนะแบบคิดลบ คิดลบไว้ก่อนป้องกันนะอันนั้นเป็นสัญญาณเตือนภัยให้เรากลับมาตระหนักรู้ว่าเราควรจะป้องกันอะไรไหม แล้วก็มีความคิดลบอีกประเภทหนึ่งนะคะ ความคิดลบอีกประเภทหนึ่งเหมือนห้องน้ำ คือเวลาปวดท้องต้องไปเข้าห้องน้ำเนาะต้องถ่ายเอาของเสียออก นะก็อยู่ในประเภทอันนี้นะคะความหนักอกหนักใจเนี่ยก็เราต้องหาที่ระบายค่ะเหมือนเราต้องเข้าห้องน้ำ เป็นไปไม่ได้ค่ะที่ เราจะกิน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 แล้วไม่เข้าห้องน้ำคนเราต้องมีเอาเข้าแล้วเอาออกเหมือนกัน เราดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันนี้เราก็ต้องเจอเรื่องดีและไม่ดีไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะดีหมดนะ แล้วถ้าเกิดว่า เรื่องไม่ดีสะสมมากๆเข้าเราก็ต้องถ่ายออกค่ะ นะคะแต่ทีนี้เนี่ย ก็มาดูกันว่าแบบไหนที่ถึงจะเรียกว่าเกินเบอร์นะคะปกติเราต้องมีอยู่แล้วอย่าว่าแต่เรื่องไม่ดีเลย แม้แต่เรื่องดีๆเราก็อยากจะบอกเพื่อน อย่างเช่นวันนี้ ผู้ชายที่แอบชอบเนาะหันมาสบตาเรานิดนึงหุ้ยใจฟูไปเล่าให้เพื่อนฟังเป็นวันเลยเขาแค่สบตา3วินาทีเท่านั้นแหละ ไม่รู้เขาคิดอะไรไม่คิดแต่เราคิดแล้วเนี่ยเล่าให้เพื่อนฟัง เนี่ย หรือว่า เราได้รับของขวัญ จาก ลูกค้านะเป็นของขวัญที่เราชอบมากก็อยากเล่าให้เพื่อนฟังเห็นไหมเรื่องดีๆยังอยากอวดเลย คนเราต้องมีที่ระบายค่ะเรื่องดีๆก็เอาไประบายเหมือนกัน เรื่องไม่ดีก็ระบาย ธรรมดา ธรรมดามากที่เราจะต้อง ระบายออกค่ะ จะเป็นความสบายใจของเราแต่ทีนี้เนี่ยเราอาจจะได้รับข้อมูลมาค่ะว่า เราอย่าทำตัวเป็นคน toxic ทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ เรา toxic เราคิดลบ นะคะ จะดีเหรอ จะดีเหรอแล้วก็ไม่กล้าเอาไปบอกใครแล้วก็อย่างหนึ่งคือพอต้องบอกก่อนว่า เราอย่าไปโกรธคนที่พูดว่าสอนให้คิดบวกหรือว่าแบบบอกว่า toxic ไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะอย่าเพิ่งไปโกรธเขาคือ ทั้งสองแง่มุมนะคะคิดลบคิดบวกอย่าโกรธกันนะอย่าโกรธกันว่า อย่าทำเป็นโลกสวยมาสอนคิดบวก หรือคนคิดบวกก็อย่าไปคิดว่า อย่ามาแบบทำตัว toxic กับฉันฉันไม่เอานะคะคือมันต้องมีในสังคมมันต้องมีในตัวเรา ในตัวเรามีทั้งสองอย่าง ทั้งบวกและลบ แต่ทีนี้ว่า ทำไมหลายแหล่งข้อมูล ถึงสอนให้เราคิดบวก นั่นเป็นเพราะ คิดลบไม่ต้องสอนค่ะ คิดบวกต้องสอนเพราะคิดลบเป็นธรรมชาติของทุกคน เหมือนกับเราเกิดในเมืองไทยแล้วเราพูดภาษาไทยได้ ทำไมเราต้องเรียนภาษาอังกฤษ ก็เราไม่ได้พูดภาษาอังกฤษตั้งแต่เกิดไงเราถึงต้องเรียนภาษาอังกฤษ นะคะเรียนพูดภาษาอังกฤษ เพราะเราไม่รู้อันนั้น เช่นกัน ความคิดลบ เป็นกันอยู่แล้วค่ะเผลอๆนั่งเผลอๆถ้าไม่ฉุดความคิดคิดลบทั้งหมด คิด ใครพูดอะไรมาคิดลบคิดลบหมด หนักอกหนักใจนะคะหนักอกหนักใจแล้วก็นั่นแหละเก็บไปคิดบางทีเนี่ยความหนักใจเนี่ยต้องดูด้วยว่ามาจาก การที่เราไป ให้ความหมายกับเรื่องนั้น นะคะไปตีความหมายกับเรื่องนั้นหรือไปให้ความรู้สึกอะไรกับเรื่องนั้น นะ ทีนี้เนี่ย การที่เราจะให้ความรู้สึกอะไรสักอย่างก็มาจากประสบการณ์ของเรา แต่เอาละนะคะเดี๋ยวในไลฟ์นี้ปอจะยังไม่พูดถึงย้อนไปเยอะมากคือจะเอาที่แบบว่าเราแก้ปัญหากันเฉพาะหน้าเลยเรื่องเกิดขึ้นแล้วอะ หนักใจแล้วอะอย่างแบบบางเรื่องก็คิดบวกไม่ไหวเนาะ อย่างเช่น โดนเจ้านาย บอกให้ยื่นใบลาออกอันนี้คิดบวกไม่ไหวเหมือนกันนะก็จะคิดบวกก็ได้แต่มันต้องคิดลบก่อนค่ะ คือน้อยคนนะที่เจ้านายบอกเธอไป เขียนใบลาออกได้เลยแล้วจะแบบยิ้มร่าอะไรเงี้ยน้อยคนนะ มันต้องรู้สึกไม่ดีก่อน นะคะต้องรู้สึกลบก่อนแน่นอนค่ะ เราต้องรู้สึกเราต้องจับให้ได้ว่าเรารู้สึกอะไรกันแน่ นะคะ ไม่ดีก็บอกไม่ดีค่ะ หนักใจก็บอกหนักใจ กลุ้มใจก็บอกกลุ้มใจ กลุ้มใจอ่ะก็ถ้าฉันลาออกไปแล้วฉันจะทำงานที่ไหน เรื่องธรรมดามากที่เราจะต้องกลุ้มใจกับเรื่องนี้ เราไม่รู้จะทำยังไงแล้ว ต้องหาที่ระบาย ระบายกับเพื่อน ทีนี้เนี่ยนะคะระบายกับเพื่อนทำยังไง อย่างแรกก็อย่างที่บอกนะขั้นตอนแรกไปเขียนหรือไปพูดคนเดียวให้จบก่อนนะคะ เพราะอะไรพอถึงให้ทำอันนั้นก่อน ทำอันนั้นก่อนเพราะว่าอย่างแรกถ้าทำอันนั้นอย่างเดียว แล้วจบตรงนั้นโอเคก็ไม่ต้องไปพูดให้ใครฟังถือว่าเราสบายใจแล้วทำอันนั้นก่อนเป็นเพราะ เราจะได้คัดกรองความคิดอย่างที่บอก คัดกรองทำไม นะคะ เพราะว่าเราจะเอาไปความรู้สึกไประบายใส่เพื่อนเนี่ย เราไม่ควรจะเอาความรู้สึกดิบๆนะถ้าไม่จำเป็นนะ เราไม่ควรจะเอาความรู้สึกดิบๆคัดกรองก่อน เหมือนเวลาที่โรงงานจะ เอาน้ำเสียทิ้งลงในแม่น้ำเขาจะต้องบำบัดน้ำเสียก่อนรอบหนึ่ง ให้มันเบาบางลง เหมือนกับอารมณ์ของเราเหมือนกันค่ะ ถ้าไม่จำเป็นอย่าแบบไปพรวดใส่เพื่อน ไปพรวดทีเดียวใส่แบบเป็นคำพูดดิบๆที่ยังไม่กลั่นกรองอะไรเลย ถ้าไม่จำเป็นอย่าทำค่ะ นะเพราะต้องเน้นว่าถ้าไม่จำเป็นเพราะในบางครั้งเนี่ยก็จำเป็น มันมีความจำเป็นบางคนเนี่ย เจอเรื่องกระเทือนหนักๆแล้วแบบ สติมาไม่ทันแต่ต้องการใครสักคนอันนั้นถือว่าจำเป็น นะคะแต่ใครที่ฟังคลิปนี้นะคะฟังไลฟ์นี้แล้วเนี่ย ให้ลองตระหนักคิดดูก่อนนะอย่างน้อยเวลาที่เกิดอะไรให้ตั้งสติก่อน เราจะได้เป็นการระบายอย่างมีคุณภาพนะคะและ จะได้ อาการบาดแผลในใจเนี่ยจะได้หายอย่างมีคุณภาพ จะได้หายดีหายสนิทหายจริงๆนะคะ เราจะไม่เอาแบบว่า ไปพรวดใส่เพื่อนแล้วถ้าเพื่อนเจออย่างนี้บ่อยๆไม่ไหวเพื่อนไม่ไหวเหมือนกันนะคะส่วนในระดับไหนล่ะคะที่เราบอกว่าจะเรียกว่า toxic ตรงนี้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับผู้ฟังค่ะว่าเขารับได้ระดับไหน บางคนเนี่ย ฟัง3รอบก็ไม่ไหวแล้วโอ้ฉันไม่เอากับเธอละมาทีไรมีแต่เรื่องแต่บางคนฟังได้เป็น10ครั้งนะคะ เราต้องดูด้วยว่าผู้ฟังเป็นใคร และเขารับได้ระดับไหนนะคะ ดังนั้นขั้นตอน หลังจากขั้นตอนคัดกรองเรียบร้อยแล้วคัดกรองความคิดตัวเองเรียบร้อยแล้ว คัดกรองเพื่อนที่เราจะคุยกับเขาด้วยค่ะ ดูว่าเพื่อนคนนี้ เราต้องแน่ใจค่ะว่าเราคุยกับเขาแล้ว เราจะสบายใจขึ้นไม่ใช่คุยกับเขาแล้วเขาซ้ำเติมเราหรือว่าเรา แล้วทำให้เราหนักกว่าเดิม คุณต้องแน่ใจนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย การระบายนะคะ พอแนะนำอันนี้แนะนำส่วนตัวนะ แนะนำส่วนตัวว่าระบายไม่ควรเกิน3ครั้งค่ะ ในเรื่องเดียวกัน ในเหตุการณ์เดียวกันไม่ควรเกิน3ครั้งและถ้าเป็นไปได้นะคะ ให้แบ่งแต่ละครั้งเนี่ยเป็นเพื่อนคนละคนกันเขาจะได้ไม่หนัก นะ เพื่อนคนนี้ฟังรอบที่1เพื่อนคนนี้ฟังรอบที่2เพื่อนคนนี้ฟังรอบที่3ซึ่งปกติแล้วเนี่ย3ครั้งนี่ก็เยอะแล้วนะคะบางคนครั้งเดียวก็เอาอยู่แล้ว นะคะแล้วแต่ถ้าครั้งเดียวเอาอยู่นี่ดีเลยแต่ว่าถ้ายังเอาไม่อยู่เอาสัก2ครั้ง3ครั้งเพราะว่า3ครั้งนี่สุดแล้วค่ะ แบ่งนะคะ ทีนี้อย่างหนึ่งด้วยที่จะเรียกว่า toxic ก็คือ พูดเรื่องเดิมซ้ำๆเป็นระยะเวลานาน แบบมาทีไรเรื่องนี้อีกแล้ว แต่อาจจะเปลี่ยนแค่ตัวละครในเรื่อง เช่น เรามาบ่นเรื่องเพื่อนร่วมงานไม่ดีเพราะเพื่อนร่วมงานวันนี้เขาทำแบบนี้กับเรามาพูดแบบนี้กับเรา นะคะเจ้านายไม่ดีอย่างเงี้ย แล้วเราก็เอาเรื่องนี้ไปพูดให้เพื่อนฟัง เป็นประจำ ถึงแม้จะเปลี่ยนเหตุการณ์แต่ก็เหตุการณ์ก็ยังอยู่ในทำนองนี้แหละเพื่อนร่วมงานไม่ดี เจ้านายไม่ดีที่ทำงานไม่ดีและแต่พูดอยู่เป็นปีเลยแต่ก็ไม่ลาออกนะแต่ก็เอามาบ่นบ่นบ่นให้เพื่อนฟัง คือคนฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า ไม่ได้รับการแก้ไข แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ สิ่งที่ปออยากให้คุณนึกถึงตั้งคนแรกเลยคือตัวคุณเอง เพราะว่าถ้าคุณพูดซ้ำๆเนี่ย toxic เนี่ยมันจะอยู่ที่ตัวคุณเอง มันจะเข้าไปในตัวในกระแสเลือดในความคิดของคุณเอง ผู้ฟังเนี่ย ถ้าเขาไม่อยากฟัง เขาก็หลบหน้าเขาก็หนีไป แต่ตัวเราเนี่ยแหละค่ะ จะอยู่กับความคิดเป็นพิษอันนั้นแหละ มันจะอยู่ที่เรามากที่สุด เพราะถึงบอกว่า เราอะอยากจะต้องมาแก้ไขนะคะจะต้องมาแก้ไขตรงที่ว่าให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะ รู้จักการระบายที่ถูกต้องเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ผ่อนคลายออกไป นั้นปัญหาอะไรล่ะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าปัญหานั้นอะมันอยู่มาเป็นปีๆแล้วอะ เราต้องทำอะไรกับมันสักอย่างเพื่อไม่ให้ ความเป็นพิษนี่มันอยู่ในใจเราค่ะอันนี้คือเราต้องห่วงตัวเองก่อนนะ ห่วงตัวเองก่อนค่ะอย่าให้พิษนั้นมันอยู่ในใจเรา ก็จะบอกแบบนี้ค่ะว่ามันไม่ได้ผิดหรอกค่ะที่คุณเป็นคนคิดวนคิดซ้ำคิดวนคิดซ้ำ เพราะ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องทางเคมีในสมองอ่ะ มันเหมือนกับการได้เสพติดอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเรา มีอารมณ์ใดบ่อยๆนานเข้า เราสามารถที่จะเสพติดอารมณ์นั้นได้เลยนะคะ ถ้าเรามีความทุกข์ความเศร้าบ่อยๆนะคะ นานเพียงพอ สมอง จะหลั่งสารอันนั้นออกมานะคะ คือ ชื่อทางวิทยาศาสตร์อะไรไม่ต้องไปจำปอจะเรียกมันว่าสารแห่งความกลัวสารแห่งความเศร้าแบบนี้แล้วกันจะได้นึกกันออกเนาะ สมมุติเราเศร้าบ่อยๆ สมองจะหลั่งสารแห่งความเศร้านั้นออกมานั่นหมายถึงว่า คุณนั่งอยู่เฉยๆอ่ะบางทีไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกแต่ใจคุณก็จะไปนึกถึงเรื่องเศร้า เพราะสารตัวนี้มันหลั่งออกมาแล้วไง มันหลั่งออกมาเพราะความเคยชินคือเราอาจจะเคยเจอความเศร้ามาระยะหนึ่งเศร้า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 เช่นแบบ โดนแฟนบอกเลิกเศร้าแล้วก็แบบว่าอยู่กับความเศร้านานจนสารนี้เริ่ม เคยชินในการหลั่งแล้วว่ามันจะต้องหลั่งออกมาบางคนเนี่ยนะคะ พอเคยพบเจอคนที่แบบว่า ไม่อยากนอน บอกว่านอนทีไรนี่แบบ ภาพ เบื้องหลังความหลังที่มันหดหู่เนี่ยมันกลับเข้ามาเนี่ยไม่อยากนอนแต่ละคืนนี่การนอนคือการทรมานมาก อันนี้คือ ร่างกายมันส่งสารออกมาค่ะ มันเหมือนเป็นการเสพติดอะร่างกายมันเสพติดมันเคยชินไงคะคือเขาอาจจะเคยเศร้าแบบเนี้ยมานานๆอาจจะเคยคิดอะไรมานานๆก่อนนอน พอถึงก่อนนอนปุ๊บเป็นความเคยชินแล้ว เอาพูดให้เข้าใจง่ายเหมือนกับเวลาเราหิวข้าวตอนเที่ยงใครที่กินข้าวเป็นเวลาพอถึงเวลามันจะ เอาน้ำย่อยออกมาแล้วให้เรากินเหมือนกันไม่ต่างอะไรกันนั่นคือเราทำอะไรบ่อยๆเนี่ยมันจะเป็นการชินในการหลั่งสารนั้น ซึ่งไม่ใช่ความผิดของคุณค่ะ นะอย่าตีโพยตีพายว่าแบบอะไรเนี่ยฉันนี่เป็นคนยังไงนะคะ มันคือการมันเป็นเคมีในร่างกายที่มันเป็นความเคยชิน ใครที่แบบว่า โกรธบ่อยนะ ก็จะต้องมีเรื่องหาเรื่องให้โกรธ เห็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ถูกอกถูกใจไม่ถูกตาถูกหูเนาะ เศร้าบ่อยก็นั่งอยู่เฉยๆก็หาเรื่องอะไรให้มันเศร้าอ่ะคิดอะไรให้มันเศร้าแบบเนี้ย ดังนั้นวิธีที่จะแบบว่า เลิกกับสารเคมีตัวเนี้ยนะคะ ไม่ให้มันกำเริบเอาพูดง่ายๆเลิกไม่ได้หรอกมันอยู่ในร่างกายเรามันจำเป็นค่ะมันจำเป็นต้องมีมันจึงอยู่ในร่างกายเรา แต่หมายถึงว่าเราเลิกที่จะไปสนิทสนมกับมัน เราต้องหักดิบ ในการที่ อย่าเรียกว่าหักดิบเลยจะเรียกว่า เราต้องปรับเปลี่ยนนะกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ตามใจมัน วิธีก็คือจับสติ ว่าเรา เอ้ยเศร้าอีกแล้วนะ รู้ว่ามันมา ไม่ต้องไปเก็บกดมันค่ะ รู้ว่ามาอีกแล้ว แต่ปกติสิ่งที่หลายคนทำนะคะก็คือว่า ไม่รู้ตัวว่ามันมา คือมันมาแล้วมันจูงมือแล้วไปไหนไม่รู้ไงเราก็ตามมันไป ไปเรื่อยๆไปจนไกลไปจนเตลิดไปจนถึงไหนถึงไหน ไม่รู้ตัวนะคะแต่ถ้าเรารู้ตัวเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะ คือทางที่เราจะสะกิดกลับมาที่เดิมได้ค่ะ บางคนแบบ สมมติเมื่อวานโดนเจ้านายไล่ออก เศร้าหนักอกหนักใจ นะคะ หาเพื่อนระบายแล้วอะไรแล้วเรียบร้อย แต่ไม่ได้มันคิดอีกอะทำยังไง รู้ตัวว่าคิด เนี่ยมาอีกแล้วนะเนี่ยพอมันโผล่ขึ้นมาเนี่ย คิดถึงคำที่เจ้านายพูดอะนะ ให้เราแบบ มาอีกแล้วนะ คือเหมือนตื่นแล้วหันมาดูปัจจุบัน กำลังกินข้าวอยู่นี่เรากินข้าวดีกว่า เพราะไอ้ที่มา ในภาพในหัวของเราเนี่ยที่มาเป็นเสียงในหัวเป็นภาพในหัวเป็นความคิดอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันไม่ได้มีอยู่จริงแล้วตอนนี้เราอาจจะกำลังกินกาแฟ ตอนนี้เราอาจจะกำลังกินข้าว ในหัวนั่นคือ สิ่งที่มันไม่มีอยู่จริงตอนนี้เป็นเพียงแค่ สารเสพติดในสมองที่แบบต้องการจะเสพอารมณ์นั้นอีก โผล่เข้ามา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิด แล้วคุณไป เปลี่ยนความคิดนะคะ เรียกว่าเปลี่ยนโฟกัสดีกว่าเปลี่ยนโฟกัสมันเร็วเนี่ยจะทำให้อาการหนักใจเนี่ยหายเร็วขึ้นนะคะเปลี่ยนโฟกัสมาอยู่กับปัจจุบัน กำลังกินข้าวนี่คือความจริงกำลังกินข้าว ไอ้ที่สิ่งที่คิดเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่โฟกัสมัน มันก็เท่ากับเราไม่เห็นมันในสายตาแล้วเป็นแบบนั้น ให้ฝึก เปลี่ยนโฟกัสนะคะนี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมคนเรา ต้องฝึกสมาธิอยู่เรื่อยๆเพราะเราไม่รู้ค่ะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราบ้าง ถ้าเราฝึกสมาธิเป็นนิสัย พอถึงเกิดเรื่องท้าทายขึ้นมา เราเอาตรงนั้นมาใช้ได้ทันที นะคะ เราไม่ได้สามารถที่จะแบบว่าไม่เคยฝึกอะไรมาก่อนเนี่ยแล้วพอเจอเรื่องท้าทายปุ๊บแล้วเราจะทำรับมือกับมันได้อย่างดีนะคะ เราต้องฝึกมาก่อนเหมือนกับเราจะไป ออกรบ <laughs> ต้องซ้อมรบก่อนเนาะไม่ใช่ว่า ข้าศึกมาแล้วแบบไปซ้อมรบกลางสมรภูมิเป็นไปไม่ได้นะคะต้องรู้ก่อนรู้แนวรู้มีการวางแผนการฝึกสมาธิฝึกจับสติในแต่ละวัน ก็เช่นเดียวกับการวางแผนว่าแบบว่า วางแผนเพื่อที่จะรับมือกับเรื่องต่างๆการฝึก ก็คือฝึกในตอนที่ยังไม่เกิดความท้าทายนะคะพอความท้าทายมาแล้วรู้และจะรับมือกับมันยังไงนะคะอันนี้ฝากไว้ว่า ไปฝึกค่ะเป็นประจำทุกวันฝึกที่จะจับให้ได้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่ ไม่ผิดถ้าคุณจะโกรธไม่ผิดถ้าคุณจะเสียใจนะคะแต่คุณต้องจับได้ว่าฉันกำลังโกรธฉันกำลังเสียใจ นะคะไม่ได้ปล่อยให้ความเสียใจเนี่ยจูงมือพาคุณไปแล้วคิดเตลิดเปิดเปิงต่อยอดไป หลายขั้นหลายตอนนะคะ นี่คือวิธีแก้นะคะแล้วก็วิธีป้องกันนะวิธีป้องกันนอกจากที่ฝึกจับสติ แล้วนะคะ ก็ให้ฝึก หาเรื่อง ใส่ตัว หาเรื่องมีความสุขใส่ตัว ฝึกหันไปในทางที่ดีหันไปว่าวันนี้ฉันจะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุข ฉันจะทำอะไรดีนะ ให้ลูกของฉันมีความสุขก็ได้เพราะฉันคิดว่าถ้าลูกฉันมีความสุขฉันก็จะมีความสุขใช่ไหมฉันมีความสุขมาเห็นลูกยิ้มฉันทำไงให้ลูกยิ้มฉันทำยังไงให้ลูกหัวเราะนะ วันนี้จะพาแมวไปเที่ยวที่ไหนดี ให้ สมองไม่ต้องว่างค่ะให้สมองยุ่งอยู่ตลอดเวลา ยุ่งอยู่กับการมีความสุขยุ่งอยู่กับการสร้างสรรค์ว่า จะทำยังไงให้มีความสุข อันนี้ช่วยได้นะคะจะทำให้เราเกิดความเคยชินที่นี้แหละ เราจะสร้างสารเสพติดชนิดใหม่ ไม่ใช่จริงๆเราไม่ได้สร้างใหม่หรอกจริงมันมีอยู่แล้วแต่เหมือนกับเราเรียกมันออกมาใช้ เรียกสารที่ทำให้มีความสุขนี้เรียกออกมาใช้บ่อยๆจนมันกลายเป็นการเสพติดชนิดใหม่คือเสพติดความสุขนะคือคิดอะไรมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาโอ๊ยคิดไปในทางที่ดีหมดไม่ใช่โลกสวยนะแต่เหมือนกับไม่โฟกัสที่ด้านไม่ดี แต่จับสติก่อนนะคะเอาอย่างนี้ยกตัวอย่างนี้แล้วกัน อย่างแบบโดนเจ้านายบอกไล่ออกเนี่ยแน่นอนอันแรกต้องรู้สึกไม่ดียอมรับก่อนว่ารู้สึกไม่ดี ถ้าคนที่ฝึกมาดีแล้ว ยอมรับเสร็จแล้วจะเริ่มมานั่งคิดว่า เฮ้ย แล้วเรื่องนี้สอนอะไรกับเรา เรื่องนี้มีข้อดีตรงไหน ถ้าคนฝึกมาแล้วเขาจะคิดอย่างนี้ได้ถ้าไม่ได้ฝึกนี่คือแบบว่า อาจจะไปร้องห่มร้องไห้คิดอะไรไม่ออกเนี่ยนะคะคือ จะหาทางไปต่อไม่ได้ นะคะ มันไม่ใช่ว่า เราฝึกแล้วแล้วจะไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกับเราเลยเรื่องร้ายๆจะไม่เกิดขึ้นกับเราไม่ใช่แต่ว่า พออะไรมาเกิดขึ้นกับเราปุ๊บ เรา เห็นข้อดีก่อนเห็นประโยชน์ก่อนตั้งสติได้ก่อน นะคะนี่คือจุดประสงค์ของการที่ เราฝึกตัวเองให้อยู่ในเส้นทางที่ เป็นอยู่ในแดนบวก ไว้เสมอนะคะมันจะมีอารมณ์ลบบ้างก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเด้งกลับมาเป็นบวกใหม่เด้งกลับมาเป็นบวกใหม่เพราะเราเดินเส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะถ้า มีอะไรที่รู้สึกหนักอกหนักใจ ระบายได้คุณไม่ผิดนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งค่ะที่จะต้องระมัดระวังนิดนึงคือการไประบายในโลกโซเชียล เพราะถ้าเกิดว่า คือตรงนั้นเนี่ยนะคะเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะเพื่อนคุณอาจจะมีหลายคน ถ้าคุณมั่นใจว่าเป็นเพื่อนที่สนิทจริงๆโอเค ก็น่าจะได้อยู่นะคะไปตรงนั้นแต่ถ้าเกิดว่าในโลกโซเชียลนี่มีใครก็ไม่รู้ตั้งเยอะตั้งแยะแล้วเราไประบายแบบนั้นเนี่ยบางทีอาจจะมีคนเข้ามาคอมเมนต์ยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิมด้วยนะคะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วย เอาล่ะค่ะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ น่าจะได้ประโยชน์กันไปพอสมควรแล้วลองนำไปปรับใช้กันดูค่ะและถ้าใครมี ความเห็นที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแยกย้ายกันไปมีความสุขแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะสวัสดีค่ะ